แมน นี่ตกลงซื้อตั๋วละครอยู่ใช่ไหม เสร็จแล้วรีบไปประชุมเลยนะแมน ไอ้แมนเอา โอ้ยนี่วางสาย ฮัลโหลเหมียวเหมียวเหรอจ๊ะนี่เจนพูดนะเหมียวคืองี้นะ เดี๋ยวเจนรีบกลับไปประชุมนะเหมียวเนี่ยช่วยถ่วงเวลาลูกค้าไปก่อนนะชวนคุยอะไรก็ได้นะ เนี่ยเจนกำลังมาตามมารวย นะจ๊ะ จ้าจ้าเดี๋ยวรีบกลับเลยจ้ะนะนี่เหมียวเหมียวเหมียว อย่าเผลอไปด่าลูกค้าอีกละ อย่าไปว่าเขาอีกนะว่าโง่นี่อ่ะ นะจ้าจ้าจ้าโอเค เซียวกันเซียวกัน
โชคดีครับโชคดีครับ ด่วน อุ้ย นี่ทำไงดีวะ เปล่าครับพี่ พี่ฟังเหตุผล
อยากมีเรื่องไหมได้นั้น
ไอคนที่อยากมีเรื่องมันจ้างผมครับไอคนโน้นครับ ไอคนที่มือล้วงกระเป๋าใส่แจ็คเก็ตสีดำนะครับ มันบอกผมว่าให้มาเตะขาพี่ถ้าเตะขาพี่ได้มันให้500ครับ
มึงอย่าหลอกกูนะ
จริงครับ
กูกลับมาอีกครั้งมึงน่วม
ครับผมไม่ได้โกหกไอคนนู้นครับ
อยากมีเรื่องไงน้อง เฮ้ย มีคนเคยบอกน้องไหม หน้าน้องเหมือนมอสปฏิภาณมากเลย เหมือนว่าเหมือนเอ้ยเหมือนจริงๆ ไม่ได้ยอนะจริงๆ
คือ มีหลายคนครับบอกว่าผมเนี่ยน่าจะไปเป็นพี่ชายมอสนะครับ
โทษทีนะไปก่อนนะพี่ชายมอส
ครับครับ
เฮ้ย
จังหวะไหนวะ
ทำไมไม่ทำอะไรวะ
คุณชัดเจนค่ะคุณชัดเจน
อ้าวลำดวน
พี่มารวยล่ะคะ
ก็เนี่ยมาตามหาอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เอ้าไม่ค่ะไม่ได้มาด้วยกันเหรอคะ
เปล่า
เอ้า
มันจะวิ่งไปหาเขาทำไมวะนะ เฮ้ย คุณแป้ง
นี่โอ้ยลากมาขนาดนี้มาอยู่ตรงนี้ทำไมพี่ลำดวนเขาอยู่ตรงนู้น
ผมมีเรื่องที่ต้องให้คุณแป้งช่วยนะครับ ไอ้เจนมันจะตามผมกลับไปประชุมแต่ว่าผมมีเรื่องต้องเคลียร์กับลำดวนวันนี้ครับ ถ้าไงแล้วคุณแป้งเห็นใจผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแป้งไม่เห็นใจผมก็เห็นแก่เด็กหน้ามนคนหน้าเหลี่ยมที่กำลังจะบอกความรู้สึกกับผู้หญิงนะครับ ขอบคุณครับคุณแป้งครับ
เหรอ
ขอบคุณครับ
มาลุกขึ้นมาได้ปะ
เฮ้ยคุณแป้งลำดวน คุณแป้งครับ เห็นนายมารวยไหมครับ
ฮะในมารุเข้ามาด้วยเหรอ
นี่คุณแป้งไม่ต้องมาทำเก๋ไก๋สไลเดอร์เลย นี่ ลำดวนเขาบอกหมดแล้วครับความจริงอ่ะ
ถ้างั้นเขาก็คงอยู่ดาวไถมั้งดาวไถชอบไถเงินนี่นะ
<laughs> ถ้ามารวยเขาอยู่ดาวไถนะครับผมว่าคุณแป้งก็อยู่ดาวแถแหละครับ
เนี่ย
นี่ตกลงอ่ะบอกความจริงไปดีกว่าครับ เห็นมารวยป่ะครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็น สงสัยอยู่ข้างในอ่ะเราไปดูข้างในดีกว่าไป
เอ้ยนี่ไม่ต้องเอาฉันไม่โกหกนายก็ได้ นายมารู้เข้าไปห้องน้ำ
ว่าแล้วโอ้ย